ดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ พาชมบรรยากาศนะคะ อันนี้เป็นท่าเรือ ทางกลับบ้านค่ะทุกคน มาดูแอปเปิลค่ะ โอ้ย ยังดกอยู่แต่ลูกเล็กค่ะทุกคนต้นนี้ แดงเต็มต้นเลย นี่ค่ะ ยังดกอยู่ เอาสักสองลูกสิหาลูกสวยๆสองสามลูก ปวดแขวได้พี่น้อง อารมณ์ไม่จอย ปวดแขว <laughs> โอ้ย อันนี้ทำไมมัน ลูกนี้มันก็สูงแล้วค่ะทุกคน เห็นไหม ลูกใหญ่ ไปเก็บแอปเปิลกิน ร่วงหมดแล้วนะคะทุกคน ไม่มีคนกิน ก็ร่วงหมดแล้ว ดูลูกสวยๆ โอ้ เข่ายากแท้ โอ้ บุกค่ะพี่น้อง บุก อืม เอาลูกสวยๆค่ะ นี่ค่ะ Hej.
Det er dejlige æbler.
Ja, det er dejligt.
Og gratis.
Ja, det er gratis. <laughs> Gratis og smager godt og frisk.
Hvad siger du?
Dejligt, smager godt og frisk.
Ja, det ligner sammen.
Den, den er god. Jeg har brugt nogle gange.
Dufter som uh, frisk.
Ja. Tak i lige måde. มีผู้บ่าวมาเก็บแอปเปิลกินคือกันพี่น้อง คุณ เขาบอกว่า gratis gratis ก็คือเอ่อเอ่อแอปเปิลฟรีนะคะ Gratis apple and fresh คือแบบ คือแบบสดสดจากต้นค่ะทุกคน อร่อยยังดกอยู่ค่ะทุกคน นี่ยังดกอยู่ อ้าว หันกล้องไปโน้น <laughs> เอาดูบรรยากาศค่ะทุกคน ดูขี้เมฆเหมือนฝนจะตกเลยค่ะ เออกังหันไม่ปั่นวันนี้ ไปแล้วผู้บ่าวไปพุ่นแล้ว ไปค่ะทุกคน เราก็ไปเหมือนกันค่ะ เก็บเอาพอกินค่ะทุกคน เดี๋ยวไปเก็บต้นข้างหน้าอีก วันนี้ก็ลมไม่ค่อยแรงนะคะ แล้วก็อากาศดีอยู่ เอาไอ้นี่ไป เอาไอ้นี่มัน มาจากที่ทำงานนะคะ เอ่อกล่องโฟม ไอ้กล่องโฟมอะ กล่องไอ้นี่ กล่องใส่ไส้ค่ะทุกคน เปิดทางไหน เปิดทางนี้ อ๋อไม่เอา เอาใส่ทางนี้ดีกว่า เอาใส่ตะแกรงรถค่ะทุกคน อันฝานี้เปิดยาก โอ้ยไปค่ะพี่น้อง ไปเก็บต้นข้างหน้า เก็บต้นที่อร่อยอร่อยนะคะทุกคน อืม อืม อร่อย น้ำลายไหลนะคะ <laughs> เสียงห่าน รถขุดอะไรเนาะ รถแม่ครูขุดสระ ขุดอะไร ไม่รู้ว่าเขาขุดอะไรนะคะ เป็นเหมือนดินทรายค่ะทุกคน ท้องฟ้าเหมือนมืดครึ้มเหมือนฝนจะตกเลยค่ะพี่ๆเพื่อนๆ หนาว ใส่เสื้อตัวใหญ่ คนก็มาเดินออกกำลังกาย เราก็ปั่นจักรยานกลับบ้านค่ะทุกคน โอ้โห